ครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับห่างหายกันไปหลายวัน นะครับก็พอดีเลี้ยงลูกด้วยลูกไม่ค่อยสบาย พอดีเมื่อคืนนี้ก็มีคุณครูเต้ยนะก็ inbox มาถามว่า <laughs> พักนี้ถามว่าเป็นไงทำไมเงียบๆผมก็หนึ่งเลยคือเลี้ยงลูกด้วยครับลูกไม่ค่อยสบายนะแล้วก็นี่หายดีละแต่ว่าก็เลี้ยงคนเดียวครับกลางวันคุณแม่เขาไปทำงานนะผมก็เลยไม่ค่อยมีเวลาจะมาเตรียมข้อมูลคือหารูปหาอะไรหรือว่าหาโอกาสทำคลิปมันก็ลำบากอ่ะวันนี้นะ ผมอยากจะพูดอย่างนี้วันนี้คืออยากจะขอความรู้จริงๆนะสายตรงวัดกลางบางแก้วนะผมแล้วสงสัยมากเลย อดสงสัยไม่ได้ เดี๋ยวผมมีพิมพ์อาจารย์พานะคือเมื่อก่อนเนี้ยมีพี่คนหนึ่งเดี๋ยวผมพูดตอนหลังนะที่ผมเคยบอกว่ามีคนมาขายพิมพ์อาจารย์พาให้ผม แต่ผมไม่ซื้อนะเพราะว่าผมไม่มีตังค์ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวพี่ๆเพื่อนๆลองฟังไปตามผมนะแล้วพี่ๆเพื่อนๆจะเข้าใจนะว่าทำไมผมถึงไม่ซื้อ นะครับแต่จริงๆของเขาว่าใช้ได้นะแต่ผมไม่ได้นำรูปของเขามาประกอบนะเพราะว่าของซื้อของขายนะของซื้อของขายคราวนี้ผมเลยไม่อยากนำรูปภาพมาแต่เดี๋ยวผมจะบอกในตอนหลังนะว่าอะไรเป็นยังไงอ่ะให้ชมนะพี่อาจารย์พาผมจะเล่าประวัติของอาจารย์พาให้ฟังนะ สายตรงหรือสายแข็งสายไหนก็ได้วิเคราะห์ให้ผมฟังที ว่าคือผมงงอะงงในงงแล้วงงแล้ว งงอะเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติให้ฟัง ประวัติตามที่ผมเจอในเว็บมานะ ผมพยายามจะหาให้มันสอดคล้องกันจริงนะอ่ะ คราวนี้เรามาฟังกันนะครับเดี๋ยวนะ ผมจะขยายหน่อยนี่ พระชัยวัฒน์ขี้นกเขาเป้าหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วสร้างปี2456นะอันนี้จำนะ พิมพ์ป้อมใหญ่เต็มองค์วงเล็บอาจารย์พาวัดระฆัง ดูไว้นะ2456เหมือนที่ผมเคยบอกไหมว่าไห ที่มีหนังสือพิมพ์ออนไลน์ฉบับหนึ่งนำไปทำลงเอาไว้นะครับว่าไหที่อยู่บนมณฑปศาลาเนี่ยมีไหอยู่ใบหนึ่งนะครับที่เขาเขียนว่า2456ถ้าคุณนำพศอันเนี้ยไปสอดคล้องก็เท่ากับว่าขี้นกเขาเป้านี้เป็นไงครับอยู่บนศาลาของมณฑปของวัดกลางบางแก้วฟังนะ อันนี้ที่เขาลงไว้นะผมเลยสงสัยเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูแค่วันเดือนปีนะให้ผมจะให้ดูแค่ปีพศเป็นหลักนะ คราวนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นส่วนผสมมีดีบุกผสมหลอมละลายอะไรอย่างเงี้ยปลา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 ก็ไม่ต้องไปสนใจ นะครับ อ่ะต่อ ฟังนะ พระชัยวัฒน์พิมพ์อาจารย์พาพิมพ์พิเศษอุดผงติดจีวรนี่คืออีกพิมพ์หนึ่งนะเดี๋ยวผมจะมีรูปให้ดูแต่ผมต้องตัดรูปเป็นบางส่วนนะเพราะว่ามันมีชื่อเขาอยู่นะครับ พี่ๆเพื่อนๆลองดูตรงนี้นะ นี่ นี่ คืออาจารย์พาเนี่ยเป็นพระร่วมสมัยกับสมเด็จสังฆราชแพรซึ่งมีความสนิทชิดเชื้อกับหลวงปู่บุญใช่ไหมครับเดี๋ยวผมต้องดูอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวแป๊บนะครับเห็นไหม แต่ท่านเป็นศิษย์เอาแต่อาจารย์แพร ร่วมสมัยกับสมเด็จสังฆราชแพรนะครับเดี๋ยวผมย่อให้ดูนิดนึงดีกว่า ผมต้องดู2จอนะมันจะลำบากผมนิดนึงนะแต่ผมจะพยายามทำให้มันละเอียดที่สุดนะ โอเคเดี๋ยวผมหมุนกล้องนิดนึง โอเค ตัวหนังสืออาจจะตกไปบ้างนะ เห็นไหม อาจารย์พาวัดระฆังเนี่ยมีพิมพ์พิเศษนะ อุดผงติดจีวรตัวจริงหายากที่ไม่ค่อยได้พบเจอกันมากนะอาจารย์พาเป็นศิษย์ในสมเด็จพระ สมเด็จคือวัดสุทัศน์นะก็คือว่าอาจารย์แดงนะเป็นอาจารย์ของอาจารย์พา โดยท่านเนี่ยร่วมสมัยกับสังฆราชแพรแต่ท่านเป็นศิษย์ที่อาวุโสกว่า แต่เป็นผู้รักสันโดษปุ๊บปุ๊บฟังตรงนี้นะจนท่านอายุผ่านเข้าวัยชรา สมเด็จพระพุทธจารย์ เจริญวัดระฆังได้อาราธนาท่านมาเป็นผู้บอกวิปัสสนาอยู่วัดระฆังราว2460ราว2460ฉะนั้นอันเมื่อกี้2456สร้างหลวงปู่บุญสร้างพิมพ์อาจารย์พา งงไหมงงเนาะ ท่านมาอยู่ในวัดระฆังราว2460นึกออกไหมอ่ะ มาอยู่วัดระฆัง2460นะแต่พระหลวงปู่บุญสร้าง2456ซึ่งมันจะอยู่ก่อนมันได้เหรอผมก็เลยงงนะอ่ะ โดยมีช่างชาวญี่ปุ่นทำการเป็นคนแกะพิมพ์ถวายนะ อ่ะดูนะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป ช่างชาวญี่ปุ่นแกะพิมพ์ถวายเดี๋ยวผมจะมีผมจะอธิบายให้ฟังว่าอุปพิมพ์ไหนเป็นแกะถวาย อ่ะ ปุ๊บ เดี๋ยวแป๊บ อ่ะ ขยายดูก่อนอ่ะขยายตรงนี้ฟัง อ่ะเห็นไหม2456นะ2456เห็นนะโอเค แป๊บนี่ เห็นไหมแต่อีกเว็บไซต์หนึ่งบอกว่า พระชัยวัฒน์อาจารย์พา วัดระฆัง สร้าง2460ถวายพิมพ์โดยกรมหลวงอุดมศักดิ์ซึ่งป้าช่างปั้นเป็นชาวญี่ปุ่น นั่นคืออะไรครับนั่นคือสร้าง2460ให้ยึดผมเลยมองว่า2460นะ2460นะอ่ะเป็นหลักโดยก้นเนี่ยมี3แบบก้นกลวงก้นอุดกิ่งและก้นอุดผง ดูไว้นะก้นกลวงอุดกิ่งและอุดผง อ่ะ แป๊บหนึ่งนะครับผมจะพยายามอธิบายให้ฟัง อาจารย์พาเป็นผู้สร้างเป็นผู้ อาจารย์พาผู้สร้างเป็นถึงอาจารย์สอนวิปัสสนากรรมฐานวัดระฆังเห็นไหม ท่านมาอยู่วัดระฆัง2460มาอยู่ปุ๊บสร้างเลยนะมาอยู่ปุ๊บสร้างเลยนะ อ่ะงงไหมงงนะอ่ะแล้วท่านเป็นหัตถมิกาหลวงสังฆราชแพรหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว และเจ้าคุณสุนทรพรหมวัดกัลยาอีกองค์ครับ แม้ท่านเป็นลูกวัดธรรมดาบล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 า นี่ พระท่านจำหน่ายอยู่แค่ 6,000 บาทนะดูไว้นะ 6,000 บาทเห็นไหม 6,000 บาทนี่เว็บประมูลนะ 6,000 บาท อ่ะผมจะไม่ย่อให้ดูเห็นไหม เว็บแรกบอกว่าพิมพ์อาจารย์พาสร้าง2456อีกเว็บหนึ่งบอกว่า พระพิมพ์อาจารย์พาสร้าง2460โดยช่างของชาวญี่ปุ่น อีกเว็บไซต์หนึ่งบอกว่าท่านมาจำวัดอยู่คือมีอาจารย์มีพระสังฆราชรูปหนึ่งนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ของอาจารย์พานิมนต์ท่านมาประจำวัดอยู่ที่วัดระฆัง2460นึกออกไหม มีท่านอาจารย์นิมนต์ อาจารย์พามาจำวัดอยู่วัดระฆัง2460แต่อีกเว็บบอก2460สร้างพระแต่อีกเว็บหนึ่งขายที่ขายหลวงปู่บุญที่ขายพิมพ์อาจารย์พาบอกสร้าง2456งงไหมโคตรงงเลยนะอ่ะคราวนี้ผมจะให้ชมองค์นี้ นี่ ลองชมหน้าตาพระไปเรื่อยๆนะผมจะให้ชม สิ่งที่ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตคือรูปพรรณสันฐานของท่านก็คือพระเกศ เห็นไหมเห็นเม็ดพระเกศไหม ไอ้พระศกนะไอ้เนี่ยเม็ดผมเนี่ยทรงผมของท่านดูนะ ผมจะไล่ให้ดูเรื่อยๆ เห็นไหมเห็นเส้นสังกตินะครับดูความล่ำของแขนนะ พี่ๆเพื่อนๆต้องมองนะเวลามองนะตัดปีกตรงนี้ออกไปก่อนนะและดูส่วนทรงของท่านนะ และดูบัวนะ บัวเนี้ยมีความแหลมนะเห็นไหม เห็นไหมความแหลม เขาบอกว่าหลวงปู่บุญเนี่ยได้นำพิมพ์ของอาจารย์พาเนี่ย ไปถอดพิมพ์ของอาจารย์พามาและสร้างพิมพ์ขี้นกเขาเป้า นะครับแต่คนนี้มีอีกเว็บไซต์หนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์พาท่านเก่งในเรื่องการสร้าง พระโลหะซึ่งเป็นทองดอกบวบ และโลหะชนิดหนึ่งที่มีความมันวาวเหมือนใหม่ และมีผิวกลับ นึกออกไหม มีความมันวาวเหมือนใหม่นะและมีผิวกลับซึ่งผมน่าจะไม่ได้เอา ช่วงข้อความตรงนั้นมาให้ดู แต่พี่เพื่อนๆลองมองนะลองมองบัวนะเห็นไหมการถอดพิมพ์จะเป็นลักษณะนี้การถอดพิมพ์คืออะไร ต้องเบลอ และใหญ่ขึ้นนึกออกไหมพระจะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมและรายละเอียดจะต้องมีความคมชัดลดลงนั่นคือการถอดพิมพ์ถูกต้องไหมความตื้นความอะไรถอดพิมพ์ถูกไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันต่อ นี่คือด้านหลัง ดูนะครับเห็นไหม ผมจะให้ชมนะผมจะเลื่อนช้าๆให้ชมกันนะ เห็นนะครับ เรามาชมกัน เห็นไหม ขี้นกเขาเป้าคืออะไรขี้นกเขาเป้าก็คือ ในขี้ของนกชนิดหนึ่งซึ่งจะมีโลหะของปลอดอยู่ ปลอดก็คืออะไรปลอดก็คือเหมือนที่ใส่ในตะกั่วมัน ปลอดเนี่ย มันจะมีการระเบิดของเนื้อได้นึกออกไหมแต่ว่าในปริมาณของปลอดน่ะมันจะมีปริมาณน้อยซึ่งเวลาใช้ไปนานๆน่ะปลอดเขาจะกลับดำนึกออกไหมครับ นึกออกไหมปลอดเขาจะกลับดำก็คือเป็นปลอดมันไม่ใช่ปลอดบริสุทธิ์เหมือนสมัยนี้นึกออกไหมครับอ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูรูปต่อไปนะ นี่เป็นอีกพิมพ์หนึ่ง เหมือนกันไหม เหมือนกันไหมลองดูนะลองดูผิวพรรณวันนะนะแล้วลองจำหน้าพระของพระให้ได้นะครับ เห็นไหม พระศกใกล้เคียงนะเห็นไหมสังกติใกล้เคียงบัวใกล้เคียงฐานบัวใกล้เคียง รูปพรรณสันฐานใกล้เคียงกัน เรามาชมรูปต่อไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผมงงมากเลยอ่ะผมงงมากเลยอ่ะ ผมงงในการเก็บข้อมูลของคนสมัยก่อนเขาคงไม่คิดว่าสมัยนี้มันจะมีอินเทอร์เน็ตไงเหมือนผมสมัยก่อนผมก็ไม่คิดว่ามือถือเนี่ยมันจะมี นึกว่าผมคงจะต้องหยอดตู้ไปตลอดชีวิตอ่ะเห็นไหมครับลองดูนะลองดูกันต่อไปผมก็จะบรรยายไปเรื่อยๆนะ พิมพ์เนี้ยนะ พิมพ์เนี้ยเป็นพิมพ์ของอาจารย์พาโดยตรงนะครับเป็นพิมพ์ของอาจารย์พาโดยตรงนะ ที่พูดว่า สร้างโดยช่างชาวญี่ปุ่น นะก็คือเนี่ยเห็นรูปด้านบนไหมจะมีอุดกลิ่นนะจะมีอุดผงอะไรรู้ไหมผงยาจินดามณี ผงยาจินดามณีนั่นก็ไม่แปลกเพราะท่านเป็นสหธรรมิกก็คืออะไรเป็นเพื่อนกับของหลวงปู่บุญ แต่ท่านดูไว้นะท่านดูหน้าตานะ ท่านดูผมของท่านไปนะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับดูไว้นะดูไว้นะเป็นแถวนะเห็นไหมเม็ดผมเป็นแถวนะ แต่ตรงนั้นไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่ เรามาดูทรงนะเห็นไหมแขนเนี่ยฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีขนาดเล็กและล่ำหน่อยนะเห็นไหม เห็นไหมครับ เรามาลองชมกันต่อ เรามาลองชมกันต่อ เห็นไหม บัวเนี่ยเป็นทรงเหลี่ยมแล้วนะเห็นไหม แล้วเม็ดบัวฐานบนเห็นไหมครับเป็นเม็ดกลมนะ ไม่มีเส้นก้านนะเห็นไหมไม่มีเส้นก้านนะ เห็นไหมแล้วบัวฐานล่างเห็นไหมเป็นทรงสี่เหลี่ยม เป็นทรงสี่เหลี่ยมเห็นไหมโดยส่วนใหญ่จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจะมีขึ้นเม็ดนี้ที่เป็นทรงตั้ง เรามาลองชมกันต่อนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนรูปไปดู ปึ๊บ แล้วดูพิมพ์นี้นะครับ นี่พิมพ์นี้ก็เป็นอีกพิมพ์หนึ่งของอาจารย์พานะ นี่ เห็นไหมพิมพ์นี้เป็นอีกพิมพ์นะ พระเกศยาวแหลม เห็นไหมดูสังกติเล็กกว่าองค์เมื่อกี้ไหมเล็กกว่าองค์เมื่อกี้นะ ลองดูนะครับแขนเล็กกว่ากันไหมเล็กกว่ากันไหม ลองดูนะ เห็นไหมบัวมีความเป็นเหลี่ยมนะแต่ว่ายังมีเส้นก้านนะเห็นไหมแต่บัวเป็นเม็ดนี่ของอาจารย์พานะนี่ของอาจารย์พานะ เรามาลองดูกันนะของอาจารย์พานะ ผมย่อให้ ดูหลัง ผมไม่ได้ต้องการมา discredit จากคืนนี้คือผมไม่ได้ต้องการอะไรนะผมต้องการความชัดเจนไง ผมต้องการความชัดเจน เมื่อวานนี้พี่พระหลุดก็ไลฟ์สดนะเขาก็พูดถึงผมอยู่นะก็คือมันเป็นโลกสมัยใหม่อะคุณถ้าเข้าใจนะเห็นไหมให้คุณสังเกตเม็ดบัวนี้ไว้นะเห็นไหม มีความกลมนะเห็นไหมเห็นเส้นสังกติที่พาดหลังมาไหม เห็นไหมก้านเนี่ยตรงนี้จะมีเป็นก้านช่อเม็ดอยู่นะเห็นไหมเห็นไหมเป็นแท่งของดอกบัวที่รององค์พระท่านอยู่นะและคุณดูความโค้งของฐานบัวนะ แล้วคุณดูไว้นะ เนี่ย ผมอาจจะอธิบายพี่ๆเพื่อนบางท่านอาจจะงงนะแต่ลองฟังผมก่อนนะ ลองฟังผมหน่อยนะ นี่ พิมพ์อาจารย์พา เห็นไหมเดี๋ยวนะ นี่ อันนี้คือพิมพ์อาจารย์พานะที่เป็นช่างของญี่ปุ่นก็คือศิลปะเนี่ยจะเป็นศิลปะของช่างญี่ปุ่นเห็นไหมครับ แป๊บนึงครับขอขยายรูปไปดูเห็นไหม เห็นปะเกตไหมเห็นคิ้วไหมเหมือนเห็นไหมเหมือนศิลปะของญี่ปุ่นไหม อ่ะ พี่เพื่อนๆลองชมนะเป็นไงสังกติ นี่อันนี้คือเป็นยุคแรกของหลวงปู่นะที่ว่ากรมหลวง ที่เมื่อกี้ผมกล่าวมาข้างต้นผมพูดนี้ดีกว่า2460 2460นะ2460ดูสังกติเห็นไหมกระสร้อยสองวานวิ่งเป็นเส้นเดียวกัน วิ่งเป็นเส้นเดียวกันนะ แล้วเดี๋ยวผมจะเล่าอะไรให้ฟังอย่างหนึ่งคุณดูนะ เนี่ยทองดอกบวบที่เขาบอกเห็นไหม คุณดูฐานบัว เห็นฐานบัวไหมเห็นฐานบัวนะครับ เห็นฐานบัวนะนี่ เห็นฐานบัวนะนี่ ศิลปะของช่างชาวญี่ปุ่น คุณดูไว้นะผมจะย่อให้ นี่คุณเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมครับลองชมไปนะลองชมไปเรื่อยๆลองชมไปเรื่อยเดี๋ยวผมก็จะอธิบายให้ฟัง เห็นไหม เห็นไหมเนื้อทองเหลืองจะออกเป็นสาทองเหลืองเนี่ยพี่เพื่อนๆลองเห็นไหมเห็นบัวไหมจะเป็นบัวทรงโค้งเหมือนกันด้านหลัง เห็นไหมแล้วตรงนี้จะมีเส้นก้านของดอกบัวจะเป็นรูปของดอกบัวนึกออกไหมครับเหมือนองค์ท่านน่ะนั่งอยู่บนดอกบัวซึ่งมีฐานบัวรองรับคล้ายๆพระพุทธองค์อ่ะ นึกออกไหมเห็นไหมเห็นไหม เราลองกลับมาดูด้านหน้ากันอีกรอบ นี่อันนี้อุดกิ่งเห็นไหมเห็นอุดกิ่งนะเห็นอุดกิ่งนะ เรามาชมด้านหน้ากันอีกรอบมาชมองค์นี้ดูด้านหน้านะแล้วเรามาชมองค์นี้ เหมือนกันไหม เหมือนกันไหม ลองดูนะเห็นไหม เห็นไหม วรรณะของท่านน่ะก็คืออย่างที่ในตำราเขาบอก ถ้าเป็นสากลที่เขาเรียกกันเซียนสากลน่ะสากลเขาจะยึดถืออะไรพิมพ์ทรงประวัติและโลหะถูกไหม และโลหะคราวนี้อาจารย์พาท่านบอกว่าพิมพ์อาจารย์พาบอกว่าจะสร้างเนื้อทองดอกบวบ โอเคไหมคือองค์นี้ และมีผิวโลหะออกขาว นะครับแล้วมีวรรณะกลับสีกลับเห็นไหมขาวไหม นี่ ขาวไหมนี่ดูนะ ดูนะนี่คุณดูนะผมให้ดูเห็นปะ เห็นไหม ข้างหลังเนี่ยเห็นไหมมีรอยแท่งเหมือนกันเห็นไหม อ่ะแล้วคุณดูนะนี่ของอาจารย์เนี่ยแต่อันเนี้ย อ่ะดูนะ ผมจะให้ดู คุณดูเนี่ยคุณงงไหมผมก็ยังงงนะเนี่ยคุณดูนะ บัวเป็นอย่างนี้นะผมจะให้ย่อให้ดูรูปนะให้ดูรูปเห็นไหมบัวนี้จะเล็กเห็นไหมฐานบัวจะเล็กอันนี้เขาบอกเป็นของหลวงปู่บุญนะ เห็นไหมฐานบัวจะเล็กดูนะ เห็นไหมสังกติเล็กลงเห็นไหมสังกติเล็กลง อ่ะผมซูมขยายชัดเล็กไหม เล็ก เล็กลงนะ อ่ะแต่เนื้อเนี่ยถ้าเป็นเนื้อปลาหลอดอ่ะเนื้อปลาหลอดที่ลูกขอเป้าก็จะออกทรงๆเนี้ย อ่ะแล้วผมมาให้ดูในหนังสือที่เขายึดถือกันนักกันหนานะ ยึดถือนักหนาว่าเป็นสากลนะ อ่ะแล้วคุณมาดูนะคุณดูดิว่า อ่ะอย่าเพิ่งเดี๋ยวผมจะพูดงี้ก่อนลืมไปเลย เขาบอกว่าพิมพ์ของอาจารย์พาเนี่ยพิมพ์อาจารย์พาเนี่ยนะองค์เนี้ยนะพิมพ์อาจารย์พาเนี่ยนะเขาบอกว่าพิมพ์เนี้ยนะถ้าผมพูดผิดองค์เนี่ยอาจจะต้องขออภัยนะแต่เขาบอกว่าพิมพ์เนี้ย ถ้าผมจำไม่ผิดคือพิมพ์เนี้ยเพราะผมตัดรูปมาต้องขออภัยนะคือผมต้องเลี่ยงไม่เห็นชื่อนะครับเขาบอกว่าสร้าง2484นะ สร้าง2484นะแต่2484หลวงปู่บุญเสียไปแล้วนะท่านมรณะไปแล้วนะ นึกออกไหมในประวัติท่านบอกว่าอาจารย์พาท่านน่ะมีท่านป่วย แล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยพิมพ์นี้ของท่านนะท่านสร้างเอาไว้เป็นรุ่นสุดท้าย โดยที่ ลูกศิษย์คนสนิทก็ไม่รู้แปลกไหม แล้วหลังจากนั้นมาญาติของท่านคือท่านเป็นคนสัมพราน ญาติของท่านก็มารับท่านกลับไปดูแลที่บ้านพูดเป็นภาษาชาวบ้านนะ เนี่ยสร้าง2484แต่หลวงปู่บุญสร้างหลวงปู่บุญเสีย2478ถูกไหมเนี่ย แต่พิมพ์เนี้ยพิมพ์นี้นะสร้าง2460นี่ สร้าง2460นี่พิมพ์นี้สร้าง2460นี่พิมพ์นี้หน้านี่ ศิลป์ญี่ปุ่นสร้าง2460แปลกไหม แล้วทำไม ไปอยู่ในมณฑปของหลวงปู่บุญได้ นี่ เนี่ยดูนะพระชัยวัดป้อมใหญ่ อาจารย์พาเต็มองค์เนื้อขี้นกเขาเป้า เห็นไหมผมจะซูมให้ดูเยอะๆหน่อย คุณดูนะคุณดูพระศกนะ เหมือนอาจารย์พาไหม นี่เหมือนอาจารย์พาไหมความคมชัดของพระศกคุณดูนะ นี่ เห็นไหมคุณดูนะเหมือนไหมความโค้งเนี่ยเหมือนไหมอ่ะพิมพ์อาจารย์พานะ นี่ แต่หลวงปู่บุญเสีย247 2478พิมพ์เนี่ยในพิมพ์ของอาจารย์พาบอกว่าสร้าง24 24 2484แล้วคุณจะให้ผมคิดยังไงอะว่าของหลวงปู่บุญตำราที่เขียนกันมามันถูกต้องไหมอะ ถ้าเขาถูกต้อง เขาไปเอาพิมพ์ของอาจารย์พาใน2484มาได้ยังไง นั่นก็แสดงว่าพิมพ์อาจารย์พา2484ลงบันทึกผิด แสดงว่าต้องสร้าง2460นึกออกไหม อ่ะ งงไหมงงจริงนะอ่ะแล้วคุณดูพิมพ์นี้ นี่คุณดูพิมพ์นี้อ่ะคุณดูนะเนี่ยคุณดูนะคุณดูหน้าองค์ไว้นะแล้วคุณดูแล้วคุณดูผมไว้ได้เนี่ยเห็นไหม คุณดูผมไว้นะผมจะขยายให้ดู เนี่ยคุณดูไว้นะ คุณดูหน้าไว้นะ แล้วคุณดูหน้าไว้นะแล้วผมจะเลื่อนให้ดูองค์บน เหมือนกันไหมไม่เหมือน ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน อ่ะ เนี่ยผมโฟกัสให้แล้วเหมือนไหม อ่ะดูนะเนี่ย เหมือนไหมไม่เหมือน ยังไงก็ไม่เหมือน อ่ะ แล้วคุณดูฐานบัวนะอ่ะผมไม่รู้นะฐานบัวคือผมไม่ได้มาวิเคราะห์อะไรก่อนนะอ่ะ ดูฐานบัวไว้นะนี่ดูฐานบัวไว้นะคุณดูช่วงแขนนะ ช่วงแขนกับช่วงขาไว้นะนี่คุณมาดูนะนี่เห็นไหมคุณเห็นไหมช่วงแขนกับช่วงขานะคุณดูนะ อ่ะแล้วคุณมาดูข้างบน นี่ แขนเล็กกว่ากันตั้งเยอะ ขาเล็กกว่ากันตั้งเยอะเนี่ย แล้วสรุปพิมพ์เนี้ย ยังไงกันแน่เนี่ยแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูนะคราวนี้ผมจะให้ดูองค์นี้นะคือหน้านี้ของในหนังสือเขามีอยู่สามองค์อ่ะผมจะให้ดูอีกองค์ แป๊บ หนึ่งครับ เนี่ย อันนี้คือองค์กลางนะเมื่อกี้เห็นไหม ดูนะ คุณดูฟอร์มไว้นะนี่ แล้วคุณดูองค์นี้ นี่ เห็นไหม สังกติเล็ก สังกติเล็ก อ่ะ เนี่ย แล้วคุณดูเห็นไหม ผมขยายให้ดูอีกที เห็นไหมหน้าไม่เหมือน หน้ายังไงก็ไม่เหมือน นี่ เห็นไหม สององค์นี้ยังมีความละไม้คล้ายกันอยู่นะเห็นไหม เห็นไหม นี่ คุณดูนะเห็นไหม เห็นไหม ไม่เหมือนยังไงก็ไม่เหมือน ดูดิคุณดูดิคุณดูหน้าดิเห็นไหม คุณดูฟอร์มดิ ยังมีความละไม้นะ เห็นไหม แต่คุณดูขาดิมันก็ไม่เหมือนอยู่ดีอ่ะ เนี่ยผมไม่รู้นะผมใครอย่าคิดว่าผมอคติผมก็งงอ่ะแล้วคนนี้ที่มีองค์นึงอ่ะที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีคนจะมาขายผม 7,000 นะเป็นพิมพ์เต็มองค์นะเนื้ออย่างนี้เลยนะแต่เนื้อไม่ใช่นะเนื้ออย่างองค์นี้เนื้ออย่างองค์นี้ นี่เนื้ออย่างองค์นี้ผมให้ดูองค์นี้เลยเนื้อองค์นี้เลยนี่ 7,000 บาท นี่ 7,000 บาท แต่ถ้าเป็นหลวงปู่บุญเขาขายกัน 20,000 กว่า หลวงปู่บุญนะขาย 20,000 เว็บมีเว็บหนึ่งนะที่ไลฟ์สดขายนะร้านพระเครื่องแหละจุดๆที่ผมเคยเล่าให้ฟังอ่ะ ตอนนั้นเขามาขายนะตัดท่อมาใหม่ผิววิ้งวิ้งเลยอะที่เขาเรียกภาษาพระวิ้งวิ้งเลยนะขายรู้สึกจะ10,000หรือ 20,000เนี่ยแหละ น่าจะ 20,000นะแต่คุณดูนะ นี่ถ้าเป็นของอาจารย์พา ไหนว่า ของอาจารย์พาขายอยู่ 7,000 บาท ตลกไหม ไหนว่ารูป ไม่อยู่ไม่มีมั้งรูปผมไอ้นั่นไปแล้วมั้งนี่ดูแลนี่ อาจารย์พาขาย 6,000 บาทเดี๋ยวผมขยายดู อาจารย์พาขาย 6,000 บาท องค์ละขาย 7,000 บาทนั่นคืออะไรครับนั่นคือว่าจริงๆเขาก็รู้กันอยู่นะ ว่าจริงๆพระชุดนี้มีปัญหาอยู่นึกออกไหมก็ถึงมีคนขายหลากหลายราคาไง ถึงมีคนขายหลากหลายราคาไงผมต้องถามว่าพี่ๆเพื่อนๆจะคิดยังไงอะ หนังสือเล่มหนึ่งบอกว่าหลวงปู่บุญสร้าง2456นั่นก็คือเป็นพระชุดที่อยู่ในมณฑปแต่ประวัติการสร้างอาจารย์พาบอกว่าในประวัติของอาจารย์พาเองตั้งต้นเลยนะคือเจ้าของแม่พิมพ์จริงๆบอกว่าพระรุ่นนี้สร้าง2460เป็นพระที่ชาวญี่ปุ่นเป็นคนแกะพิมพ์ให้แล้วมีผู้นำมาถวาย มีกรมหลวงท่านหนึ่งให้ช่างชาวญี่ปุ่นแกะถวาย2460แต่มีอีกชุดหนึ่งบอกว่าพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งอ่ะที่ไม่ได้อุดกิ่งอ่ะเป็นพระตัดช่อธรรมดาเนี่ยสร้าง2484เป็นรุ่นที่ไม่มีคนรู้จักแต่พอมาอยู่ในหลวงปู่บุญ คือมันคาบลูกคาบดอกคาบเกี่ยวแล้วหน้าก็ไม่เหมือนนะคือในหลวงปู่บุญเนี่ยมันเป็นหน้าระหว่าง2460กับ2484แล้วคุณให้ผมเล่นยังไงอ่ะผมถึงบอกผมไม่เล่นไงถ้าเกิดผมเล่นเป็นอาจารย์พา 6,000 บาท เห็นไหมแล้วคุณอ่านตรงนี้นะนี่ วัดกลางบางแก้วได้นำพิมพ์นี้มาถอดพิมพ์ วัดกลางบางแก้ว ได้นำพระพิมพ์นี้มาถอดพิมพ์สร้างเป็นเนื้อขี้นกเขาเป้าด้วย สร้างเป็นเนื้อขี้นกเขาเป้าด้วยและมีบางท่านกล่าวไว้ว่าพระชัยวัฒน์อาจารย์พาพิมพ์นี้หลวงปู่บุญได้เมตตาปลุกเสกให้เป็นกรณีพิเศษนั่นแสดงว่าหลวงปู่บุญ ไม่ได้สร้างพิมพ์นี้ ไม่ได้สร้างพิมพ์นี้เพราะหลวงปู่บุญ ปลุกเสกให้เป็นกรณีพิเศษ แสดงว่าอะไร แสดงว่าพระชุดนี้เป็นพระของอาจารย์พา แล้วนำมาให้หลวงปู่บุญ เห็นไหม เพราะว่าหลวงปู่บุญสร้างต้องมีเนื้อขี้นกเขาเป้าผสมถูกไหมแต่คราวนี้พระชัยวัฒน์พิมพ์นี้หลวงปู่บุญได้เมตตาปลุกเสกให้ปลุกเสกให้ไม่ได้สร้างปลุกเสกให้เป็นกรณีพิเศษ จบนะ ถามว่าถ้าเกิดว่าพิมพ์นี้สร้าง ก็คืออย่างเหรียญเจ้าสัวของเพื่อนผมที่ผมเคยให้ดูในคลิปก่อนหน้านี้นึกออกไหมผิวท่านน่ะไม่เหมือนพวกนี้เลยแต่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเขาบอกกันว่าสร้าง2475พี่ๆเพื่อนๆก็ไปยึดโยงกันเอาเองนะครับ ว่าผมไม่ได้ตีให้ตกไป นั่นแสดงว่าหลวงปู่บุญท่านรับรู้และรับทราบ นะว่าพิมพ์นี้มีอยู่ในวัดท่าน แต่การที่คุณมาเปิดใต้มณฑปหรือคุณมาเปิดในกุฏิหรือคุณมาเปิดในศาลาไม่ว่าจะเปิดในรังในหีบในหออะไรก็แล้วแต่คุณจะมาบอกว่าพระที่คุณเจอเนี่ยเป็นพระของวัดนั้นทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้ โอเคนะ ฉะนั้นหลังจากนี้ไปเล่นหาไม่ว่าจะเป็นวัดไหนถ้ามีประวัติวาระการสร้างเยอะๆพึงสังวรไว้ว่าระวังตัวกันไว้ซื้ออย่าซื้อแพงซื้อถูก ซื้อให้ถูกเอาไว้เพราะคนที่เขาขายเขาจมูกไวกว่าพวกคุณเยอะผมจะบอกให้ โอเคนะครับคลิปนี้ยาวไปแล้วผมก็ฝากไว้แค่นี้นะครับก็คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับพี่ๆเพื่อนๆอย่าลืมนะครับถูกใจคลิปผมก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเยอะๆนะครับสวัสดีครับ